ตาต้าครับอาหารปลาครับ
ผมก็มีครับ
เอ้าอาริซ่ามีหนึ่งถุงของอาริซ่า
ให้อาหารปลาเลยไหม
มาให้เลยครับ
แต่ให้ต้องให้คนละเม็ดนะ ถ้าให้เยอะ
อ่ะพ่อแกะทีครับ
แล้วตอนที่เราเจอปลาเราใช่ป่ะ
ตอนนี้เราไปแล้วนะครับ
ผมอยากเจองูเอ้ยอันนี้พี่ฟ้าใส่นี่ถุงนึงเอา
ไม่เป็นไรไป
อันนั้นมันมันถึงหน้าคนเหรอ
ตาต้าครับนี่เริ่มให้เลยครับ
ครับ
อืมให้ไปเรื่อยๆเลยครับ
ต้องใช้มือเลยเหรอ
ใช้ใช้มือเลยเดี๋ยวไปล้างเอา
ต้องให้ไกลๆเดี๋ยวเปียกครับ
ให้ไกลๆนะลูกโยนไปไกลๆนะลูกเดี๋ยวเปียก
อันนั้นมันจระเข้อะไร
อืม
อ่ะ try
ปลาพวงครับ
หนูให้แค่นี้พอนะปลาไม่ยอมกิน โยนเยอะๆโยนแบบบ้าน มันไม่มีปลาแล้ว
มีลูกเต็มไปหมดเลย
เออ มาว่างนะ
เราก็จะเจอปลาพวงนะครับลอยเต็มไปหมดเลย
หมดเลย ตอนนั้นมันอยู่กันแล้ว
ตรงนี้ยังตื้นอ่ะเดี๋ยวลงไปจะลึกไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ว่าไม่มีอะไร
จะเป็นค้างคาวนะครับอยู่ข้างบน ข้างล่างเป็นปลา อาซาทักทายแฟนเพจดิ <laughs> โอเค
ใครก็ได้ มีเสียงค้างคาวด้วยค่ะจิกูจิกูจิกูจิจักว้าว อยากอยากให้เราค้างคาวมาอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะ
ไม่ช่วย อ่า
สวยจริงนะครับสวยจริง
ถึงว่าช่วยกวาง
ตาต้าอย่าลืมให้อาหารปลานะครับได้บุญครับ
ตอนอยากไปบ้านตรงอื่นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปป้อนไปให้ตรงที่มันสว่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่กินของหนู
อ่าจะให้ทั้งหมดเลยนะลูกตัดสูงเขาเกิดเขาว่าหนึ่งเนาะ
นี่ก็เป็นการเข้าถ้ำครั้งแรกนะครับของเด็กๆตาต้าและอาริซาดูไม่กลัวและก็ไม่ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นที่สุดเลย
<laughs> ตื่นเต้นที่สุดเลยครับ สวยไหมตาต้าให้อาหารปลาไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะเป็นถ้ำที่กว้างใหญ่มากนะฮะ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับสมคำล่ำลือ <laughs>
ปลาปลา อย่าแขนปลาฉลามกับจระเข้อะ
ไม่มีมันอยู่ในถ้ำ
อยู่ข้างหน้า โอเคดูดาวดูข้างนอก ว้าว
เดี๋ยวเลยหายจะให้
ตาต้าก็ให้อาหารไปได้อีกนะครับ
ผมเลยอีกว้าว ว้าว
เห็นไหมไอ้เจ้าเห็นได้ไหมไอ้เจ้าเลือกเลยน้ำเปล่า
ถ้าคนเราไม่มีไฟเราตายแน่
ถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า ปลาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ยังลอยมาเรื่อยๆอยู่นะครับปลา แล้วก็ได้ยินเสียง
ข่าว
ค้างคาวมาตลอด โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับปลาเมื่อกี้เกือบกระโดดหัวกัดน้องฟ้านะฮะ
ฟ้าใส่กลัวดิ
อืมไม่ต้องกลัวค่ะน้ำตื้นค่ะ
น้ำตื้น มากที่สุดเลยค่ะ
นี่โอ้โหค้างคาวเด็กๆ
ว้าว
เยอะมากเลยนะครับค้างคาว
ตรงนี้
เรานั่งมาได้ประมาณสักห้านาทีก็จะเห็นอุโมงค์ทางออกนะฮะ
ใช่แล้วเราให้อาหารปลากระมังแพเยอะไปไหมเนี่ย
มาให้ไปเรื่อยๆเลยครับลูกเขาได้มี อาหารกิน
พ่อแม่เอาไหนก็ไล่มันมากินอยู่แล้วเหรอ
ในท้ายของเรือเรานะครับ
เอาไปกินเลย
มีความชำนาญมากนะครับ เด็กๆให้อาหารปลาไปเยอะๆ
โยนที่ป่า เย้
ให้อาหารปลาไปเยอะๆเลยนะลูก
Daddy เขารีบชมมาก
ข้างนอกอ่า ก็จะกั้นไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยและไม่ไปจนสูงเกินไป
และขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
ขึ้นดูครับ
ตอนนั้นผมจะโยนทั้งหมดเลยนะ
ครับครั้งที่สามก็มันจะปีนบันไดขึ้นหกสิบขั้นนะครับขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
อ๋อบันไดหกสิบชันไหมครับ ชัน
ผมต้อง
นั้นไปดูบันไดก่อนก็ได้อะ
ผมต้องเทหมดเลยใช่ไหมใครช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเทเดี๋ยวค่อยเทเดี๋ยวเรากลับอีกรอบหนึ่งลูกอ่าปีนเดินขึ้นไปดูบันไดก่อนว่าโอไม่โอ ที่เราจะเดินทาง อ่าตาต้าขึ้นไปแล้วยืนรอพ่อเดี๋ยวพ่อ
ยืนรอ
อ่ายืนรอพ่อก่อน ยืนรอจับมือพ่อก่อน หกสิบขั้นใช่ไหมครับ หกสิบขั้นก็ยังโอเค
นี่ครับ
อ๋อเล็กๆนั่นน่ะเหรอ แล้วข้างบนใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับ
เป็นถ้ำเหมือนอย่างนั้น เด็กๆขึ้นไหวไหมครับ
ขึ้นไหวครับ
ไหวเนาะ
คนสูงไม่เป็นไรผมแต่ผมใส่หมวกอยู่อะ
ไม่ชันเท่าไหร่พอไหวไหม
ได้
พอได้
อลิซ่าไหวไหมก็ดูไม่เท่าไหร่นะไหวไหมลูก
ผมไหวอยู่ผมวิ่งไปบอลอ่ะ
ไหวไหมครับ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็
อลิซ่าพอสายเอาไปไหมครับ
เรากลับทางนี้มาโดยทางนี้ป่ะ
ใช่เดี๋ยวน้าใครก็รอรับกลับไปไหมลูกหรือไม่ไป
ตรงนี้ผมไม่ไปด่วนสูง
ไม่ไปนะสูง
นี่ครั้งที่สาม
เอาเดี๋ยวเราตารอเนี้ย
ใครจะรอข้างบ้างครับ
ขึ้นไปเยอะ
ตาตาไปไหม
ไป
อยากจะไปเหรอ
ผมต้องไปให้ได้ ไม่ไปนะ ผมต้อง เพราะว่าผมจะได้ดู จะเป็นป่าที่มีต้นไม้
ตอนนี้เราก็กำลังไปถ้ำสุดท้าย นะฮะเพื่อจะไปดูถ้ำผีแมนนะครับ ในตามแหล่งประวัติศาสตร์ ไปช้าหน่อยแล้วกันนะครับ
ผีแมนเป็นผีที่แข็งแกร่งมากเลย
ก็จะเป็นบันไดลักษณะนี้หกสิบขั้น
อ้าว ถึงแล้วเย้ผมต้อง
ลุงมันจะไปได้เหรอ
ก็ได้เหมือนกันครับขึ้นมาครับไม่เหมือนงูอ่ะที่ดำๆอยู่ในน้ำเมื่อกี้ครับ เจอบ่อย
ไม่ต้องกลัวไปเพราะเดินนำ
ไม่อยากขึ้นมา
มันจะกลางคนนะงู
หนูไม่อยากมา
ถอยลงถอยลง ถอยลง
ครับ
ตัวใหญ่นะลูก
ใหญ่
ไม่เป็นไรค่ะเข้าไปไม่ได้หรอ ลงก่อนลง ลงไปแล้วใช่ลุง
ยังก็เห็นหางมันอยู่ตรงนั้น
ลงแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ช่วยยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนะลุง มา
ไม่กลัวไป
มากอดพ่อมา
กอดพ่อพ่อ เด็กไม่อยากเดินดูตามพ่อผม
ปลอดภัยใช่ไหมครับป้า
ลงอยู่เปิดนะคะ
นิ้วหายแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับไม่เป็นไร
ให้มันลงไปเลยค่ะ ลงอยู่ไป
ไปแล้ว
แต่ว่างูนี่มันเจอบ่อยครับแต่ว่างูนี่มันไม่เหมือนที่งูที่อยู่ใน
ระวังนะเด็กๆเดินมานี่นะ
ที่อยู่ในน้ำอ่ะที่ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้อันนั้นมันก็สวกขนาดงู งูเห่าครับ อันนี้งูสามเหลี่ยม
ข้างในก็น่าจะสวยอยู่ครับ
อ่ะเดินมาแล้วไม่มีอะไรลูกจับมือพ่อ เดินมาอยู่ที่เดียวกัน
ก็หาหมูไปแค่รู้ว่า ได้นี่จะลงโซ่มันเฮ้ยเดี๋ยวนี่จะลงโซ่มันเลินเข้ามากับลงโซ่มัน
คือคือแหลกนี่เนี่ย
เออ
มาแก้หัน
ได้ครับลงศพคนโบราณเลยครับ
เนี่ยครับที่พ่อปีนขึ้นไปดูที่นั่นก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยตาต้า
ครับ
เป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์เก่า
เป็นมนุษย์ถ้ำครับ แต่ว่าถ้ำถ้ำแรกก็ถ้ำแรกถ้ำที่สองจะอยู่อาศัยคนโบราณนะครับถ้าเขาตายก็เขาเอาศพมาเก็บไว้ถ้ำนี่เขาว่าถ้ำผีแมน
อ๋อทำผีแมนอยู่ตรงนี้
ถ้ำเก็บศพคนโบราณ
โอ้ตัวนั้นผี
เป็นที่เก็บศพเฉยๆแต่เขาออกไปหมดแล้วลูกไม่มีอะไรแล้ว
นี่จะเป็นที่เก็บศพคนโบราณคนสมัยก่อนคล้ายๆผีจองเรืองนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราเจอคนที่ไหนก็เขาย้ายไปอยู่ถ้ำทางอื่นเขาไม่ชอบคนครับ
อ๋อเวลาเจอคนปุ๊บเขาก็ย้ายไปถ้ำอื่นต่อ
ครับ
หนูเห็นรอยเท้าคนด้วย
ไม่ครับ
มันคือศพ
อันนี้ห้าโลครับ
อ๋อนี่ห้าโลงเขาวางไว้อย่างนี้เป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยววางพื้นดินนะครับแต่ว่าโลงนั้นนี่ยาวยาวห้าเมตรครับ อาจจะว่าจะเป็นโรงหัวหน้าเผ่าครับที่เขาทำหัวเป็นเนี่ยไหมครับ
อ๋อที่มีโรงมีหัวเบี้ยเนี่ยเป็นโรงหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่าอาจจะหัวหน้าเผ่ามันรวยหรือว่าจะใจสมบัติเยอะวางหัวเท้าครับ
อ๋อ ยาวห้าเมตรคนโบราณที่สูงมากเลยนะ
ผมครับ ยาว ครับลงไปทางนู้นแล้วลุง
อ้าวลงทางเดินพ่อนำไปก่อน
หมดแล้วครับ
อ่าพ่อนำให้ เลยเดี๋ยวให้ลุงนำไปก่อน ลุงเก่ง รู้หลักเลย ฮะ พี่ๆที่พาเรามาแล้วน่ารักนะครับแล้วก็รู้หลักคอยป้องกันเจองูก็ safety ให้นะครับ
เซ็กซี่ไง
ใช่
เพื่อน
ลุงแกดูเก่งให้ลุงแกนำไหม <laughs> กลัวงู ผีไม่กลัวกลัวงู
ผมก็กลัวงูอ่ะ
ไม่ต้องกลัวอยู่กับพ่อ
แต่ที่เป็นทหารไง
ช้าๆหน่อยนะครับพี่ ดูขาไว้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวถึงจุดตรงนั้นแล้วเดี๋ยว คุณพ่ออุ้ม ตรงนั้นใช่ไหมครับเมื่อกี้ มา
ตรงนี้ที่เราเจอ
ยังอยู่ไหม
กันละกันละกันละขึ้นละขึ้นละมันดีนะขึ้นละ
มาแล้วค่ะ
ขึ้นอะไรครับ
มันมีอันเดียวใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนี้แล้วค่ะ
ตรงเหมือนกันนี่จุดแรกที่สอง
อ่ะโอเค ไม่ต้องกลัวลูก
คือตอนนี้เราลงมา
ใช่ ปลอดภัยแล้วเด็ก
มีค้างคาวด้วย
ๆช้าๆอ่ะเด็ก
แล้วทำไมเราไม่ลงทางทำไมเราลงทางนี้
ๆดูขานะครับเวลาเขาออกถ้ำ
จับไว้ก่อนก็ได้จับก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปล้างมือข้างนอกนะ ปลอดภัยก่อน
ถือว่าลมดีมาก
โอ้โหนะลูกนะ ดูโลหินนะครับ
ทำไมหนูไม่ต้องโกงอ่ะ
ช้าๆนะครับป้าป้า
หนูนั่งตรงเดิม จบแล้ว หนูนั่งกับป้าฝันเหมือนเดิมนะ อยากขึ้นมาเรียนไม่จบ อยากมาอีก
นี่จะเป็นโรคนางแอ่น
อ๋อที่เห็นนั่นเป็นนกนางแอ่นเหรอครับ
เข้ามาเข้าหลัง
อ๋อไม่ใช่ค้างคาวเป็นนกนางแอ่น
เป็นรังใบไม้ครับไม่ใช่เป็นน้ำลาย
ไม่ไม่ใช่น้ำลายแต่ถ้าน้ำลาย
มันคนละสายพันธุ์ครับ
อ๋อ
ระวังนะคะตรงนี้ชัน
ทางนี้ชันนะครับลูกเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน ต่อตาครับเป็นไงมั้งครับวันนี้ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปจนเจอถ้ำผีแมนเจอลงเรียบร้อย ขึ้นหน้าไปเลยลูกอ่า
ขึ้นหน้ามาของพี่องเฉย
หันหน้าเลย อ๋อหนูต้องนั่งนี้ใช่ใช่ใช่อลิซ่าระวังนะคะใครไปอยู่กับอลิซ่าหน่อยนะ
นั่งนี่เรียกว่าทำผีแมว
เออนั่งนิ่งๆแล้วนั่งนิ่งๆพี่ไปด้วยพี่ดูให้ลูก
ถ้ำผีแมน
อย่ามือสั่งนะ
นั่งตรงๆลูกอย่ายุ้งยิ้งนะลูก
ขากลับขี่ม้าด้วยใช่ไหมครับ
เกือบมาอีกอ่ะ
เอาอาหารปลาใส่ให้หมดเลยนะพ่อเด็กๆอาหารปลาถ้าเหลือใส่ให้หมด
ปลากระเป๋านี่ ปลาก็ ฮะ นะครับ
นั่นแหละพ่อช่วยหนูสบายไปเลย
เปล่าว้าว ทางมืดมากเลยครับ
สนุกนะครับตื่นเต้นดีนะครับ
ลองไปดูใจมาก็มา ตอนไหนไปผมก็จะโยนไป
อืม
ยังไงบ้าง โอเค
ตลอดทางก็จะมี
เอาไปเลย
น้ำหยดมาตลอดนะครับ ปลาเยอะมากเลยนะครับเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มาก
นั่งกับเรือลำเก่าอ่ะ
ใช่โอ้โหปลาเยอะนะครับ
หนูก็ลองไปข้างนอกอ่ะ
เราก็จะพยายามถ่ายให้เห็นปลานะครับว่าปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นั่นไงครับนั่นไงนั่นนั่นนั่น
อ่าตาต้าโยนฝั่งขวามาอย่างเดียวพ่อได้เก็บภาพให้เพื่อนๆ
หมา
อืม
มันไม่ที่โดนทิ้งอยู่นะมันอยู่เป็นแค่วางไปเลย เจ็บจ้า
แสงที่เราได้จากการทำ ถ่ายทั้งหมดนี้มาจากตะเกียงล้วนๆเลยนะครับ
เออมันเคยเปิดให้ไหนได้ไหม ขอบคุณครับ
โปรยได้เลยนะครับโปรยไปเรื่อยๆโปรยให้หมดเลยนะครับก่อนออก
สวัสดีครับ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับปลา
หวานเยอะอะ หวานไม่ค่อยจะหวาน อ๋อผมโยนไปปลา ไม่กลับไปตัวหนึ่ง ปลา
อืมตัวใหญ่มากเลยครับ
มันมันสู้
ปลาธรรมชาติตัวใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยนะ
อืม
ปลามันสู้กันเพื่อไปเอาข้าวกิน
อืม
มีคนมาจับไปมั้งป่ะคุณมีนะ
เขาเขียนอยู่ว่าเป็นสาปแช่งห้ามจับหน้าถ้ำ
ไม่ได้นะ
อืม เมื่อคือเมื่อก่อนนะตรงนี้ก็มีคนอาศัยอยู่นะฮะเมื่อกี้จากการที่เรารวบรวม ศึกษาข้อมูลและจากไกด์ แล้วก็จากคนพื้นที่นะครับ เมื่อสมัยก่อนก็จะมีชนเผ่าหนึ่งพักอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะฮะ แล้วก็มีการอยู่กินอาศัย เกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏจักรของมนุษย์นะฮะหลังจากนั้นก็มีการ ผู้ที่ตายล่วงลับไปแล้วก็มีการเก็บศพไว้ในถ้ำนะฮะ ด้วยความเจริญเข้ามา หรือชนเผ่าอื่นเข้ามาเผ่านี้ก็ได้มูฟออกไปอยู่ถ้ำอื่น จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มี ไม่สามารถสืบค้นได้ว่าเป็นเผ่าไหนนะฮะที่ทำลงทิ้งไว้
ไม่มันเลย
แต่เราเชื่อว่าเป็นเผ่าหนึ่งในกะเหรี่ยงหรือ ชาวเขา นะฮะที่ชอบอาศัยทำถ้ำแต่ว่าอายุอานามนี้ก็คงจะเก่า ถึง มากกว่า หลายร้อยปีนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีโรงอยู่ โรงแรกหนึ่งสองและก็ห้านะครับ ทั้งหมดแปดโรง แล้วก็ ในนี้แถวๆนี้ก็ยังมีถ้ำอื่นนะฮะซึ่งเราได้มีทำถ่ายคลิปแล้วก็มีไปบุกเบิกแล้วอีกบางถ้ำ นะฮะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดู
ก็เดี๋ยวเราจะ ถ้าติดตามเพจเราก็จะเห็นว่าเรามีไปถ่ายทำอีกถ้ำหนึ่งก็ซึ่งมีลักษณะเหมือนถ้ำผีแมนนี้เหมือนกันนะฮะชื่อก็ใกล้เคียงกันชื่อถ้ำผีแมน นะฮะชาว จังหวัด <coughs> นี้ก็ส่วนใหญ่จะเรียกชนเผ่านี้ว่า ผีแมนนะครับเหมือผีตองเหลืองประมาณหนึ่งประมาณนั้นนะครับ เทหมดเลยนะลูกอ๋อไม่หมดข้างหน้ายังมีให้ปล่อย แต่ไม่ซีเรียสทิ้งไปเลยก็ได้ได้ไม่ต้องถือ อืม
อย่าเบอร์อย่าเบอร์
ให้คุณตาถือไปปล่อยข้างหน้าได้ เพราะถือ
งานนี้ได้
เอาทิ้งไปเลย อ๋อนั่นนี่ไปปล่อยข้างหน้า
ข้างข้างบนก็ได้นะครับ
ข้างหน้ายังมีอีก น้องเดินตรงไปให้พี่ช่วยดูฉายไฟด้วยนะครับ
เนี่ยคุณหมอชอบเท้าแสบ
อ่ะยืนรอให้พี่นำทางมืด
ตื่นเต้นมาก
ใช่
แต่ผมไม่ตื่นเต้นตอนงูอ่ะ
<laughs> ระยะทางเท่าไหร่นะพี่จากปากทางมานี่ถึงหนึ่งกิโล
ค่ะ ถ้าเที่ยวทั้งหมดสามถ้ำขึ้นทุกถ้ำก็พันหกร้อยเมตรไปกลับ
อืม พันหกร้อยเมตร
ค่ะไปกลับ
ไปกลับพันหกร้อยเมตรนะฮะทีนี้โอเค
เราจะกลับกันเลย
หนึ่งกิโลหกร้อย หนึ่งจุดหกกิโลนะฮะไปกลับ
เราจะพายเรือกลับ
เราพายเรือแล้วครับลูกเดี๋ยวเราจะออกนอกถ้ำ เราก็จะขี่ม้ากลับรถนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดทริปใดที่ยังมี อาหารปลาก็สามารถเก็บไว้ให้หน้าถ้ำได้อีกนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่ง ที่นี่เปิดให้บริการปิดหกโมงใช่ไหมครับ
ข้างนอกปิดห้าโมงครึ่งอะค่ะ
อ๋อข้างนอกปิดห้าโมงครึ่ง
ถ้าจะทางออกข้างในนี้ออกไหนโมงก็ได้ ถ้าตอนเช้าก็เปิดแปดโมงเช้า
ตอนนั้นหมามีบอกว่ามันเป็น ผีซุปเปอร์แมน
มันก็ไม่
ที่ชื่อผีแมนนี่เขาเป็นชนเผ่าใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นข่าวค่ะไม่ใช่
เผ่าผีแมน
ค่ะไม่ใช่ผีตองลุงนะคะ
คล้ายๆผีตองเหลือง
ผีดอนเหนือคืออะไรผมไม่เคยรู้จักเลย
เป็นเผ่าหนึ่งเป็นคนที่ชอบอาศัยอยู่ถ้ำอะไรเงี้ยลูก
อ๋อ
ผีแมนนี่ก็เป็นคนที่ชอบอาศัยอยู่ในถ้ำ แต่ตอนนี้ก็หมดไปแล้วสูญพันธุ์ไม่มีแล้วเนาะชนเผ่านี้
ศูนย์
ไม่เหมือนชนเผ่าชาวเขานะเพราะเขาชอบอยู่ถ้ำ คนอื่นชอบอยู่เขา
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เขาเป่าปาก วิ่งดีเลย
ระวังทางนะหนูเดินเดินดูนะครับ เพราะขาเข้ามาเราเจองูเห่าแล้วลูก ต้องดูขา
เฮ้ย
ลงลื่นนะครับ
อยาก อยาก รู้ว่าประวัติศาสตร์ไม่เป็นยังไง เมื่อกี้มันเหมือนกับมันมีน้
เพราะเมื่อก่อนเคยมีชนเผ่าไงลูกชนเผ่าผีแมนพักอาศัยอยู่ในถ้ำ
คือเขาเป็นยังไงผมไม่เคยรู้จักภาพกติเลย ไปตรงนั้นเราก็ต้องโขดผม
ตาต้าครับอย่าเพิ่งเดินไป
ว่ามันหากันได้นะ โอ้ ตกใจเลยนึกว่างู
ก็ เหมือนเช่นเคยนะครับเที่ยวที่ไหนก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด นะฮะผืนธรรมชาติของประเทศได้คงไว้ ระวังหัวนะครับทางออก
หัวนะ
สนุกไหมครับตาต้า
ไปขี่ม้ากันต่อเลยครับ
โอเคก็เป็นเราก็ขอจบทริป ถ้ำลอดไว้เท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา